สวัสดีครับ อยู่กับผม KA1LAST นะครับ อี พี นี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่บนภูเขาทะเลทรายสี อ่า สีแดงแดงส้มๆนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำตกแต่งร้านค้า เอ็น พี ซี นะครับ หลังจากตกแต่งเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีขนแกะสีขาวนะอยู่สองที่นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่สีขาวนะ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่มีกระบองเพชรที่จะทำ อ่า ให้เป็นสีเขียวนะครับ ผมเลยต้องเดินทางห่างจากบ้านเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบล็อกนะครับ เพื่อมาตามหากระบองเพชรและอูฐนะครับ และก็เอาไปตกแต่งหลังคาร้านค้า เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งผมก็เดินทางมาอยู่บนภูเขานี้ครับ และข้างหลังของผมก็คือ แถมแถมหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ผมเดินทางมาจากฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็เดินมาจากนู้นครับ อ้อมมาอ้อมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอหมู่บ้านพอดีครับ แล้วก็ผมก็เลยหลังจากเจอหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีอูฐอยู่สามตัวนะครับ แล้วผมก็วิ่งขึ้นมาเปิดคลิปบน ทะเลทรายสีแดงบนภูเขานี้นะครับ พอดีเจอทะเลทรายสีแดงนะครับ ก็เลยรีบขึ้นมาเปิดคลิปนะครับ ซึ่งตอนกลับผมว่าจะกลับไปทางนู้น อ้อมไปทางนู้นนะครับ เพราะตอนมาแล้วอ้อมมาฝั่งทางนี้นะครับ ตอนกลับจะฝั่งทางนู้นนะครับ ดูลูกศรบวกผมนะครับ อ่า ผมจะใช้ลูกศรบวกชี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งเราก็จะลงมาหาหมู่บ้านเลยนะครับ อูฐมันมีสามตัวนะครับ เราก็จะไปแค่สองตัวก็พอนะครับ แล้วก็ผสมพันธุ์กันทีหลังนะครับ ถ้าไปสามตัวมันจะยากลำบากครับ อันนี้อูฐหนึ่งตัว ตรงนู้นสองตัว ตรงนี้เป็นตัวที่สอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งทางทางนู้นนะครับ ผมต้องขุดกระบองเพชรไปก่อนนะครับ แค่ขุดเผื่อไว้เยอะๆเลยนะครับ เอ่อ ต้องดูว่าผมได้เอาอานมาไหม ไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นเราเอาเชือกมา โอเค เราก็มาช้ามาทุกคน ว่าผมจะถึงวันไหนวะเนี่ย ขี่ก็ขี่ได้ไหมเนี่ย เออ มัน มันต้องใช้อานเนาะ เฮ้ย ผมไม่เคยขี่อูฐเลยเนี่ย เฮ้ย อุ้ยต้องไป ได้ขี่อูฐแม่ครับแล้วเว้ยทุกคน ผู้ชาวบ้าน เฮ้ย นี่นี่ราชาชาวบ้านเว้ยทุกคนดูดิ มีผ้าคลุมด้วย เช่ผ้าคลุมข้างหลังนะ รีบเดินมาไม่มีอานด้วยอ๋อ แล้วผมยังไม่ได้สำรวจหมู่หมู่บ้านเลยนะเดี๋ยว ผมต้องขอสำรวจหมู่บ้านก่อนนะครับ เอ่อ มันไม่มีรั้วหรอหมู่บ้านเนี่ย พอดีผมเจอหมู่บ้านนี้แล้วผมก็มาเปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวปล่อยอูฐไปก่อน มันจะค่ำแล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้อง เอ่อ สำรวจหมู่บ้านก่อน นี่คืออะไร มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ไม่ต้องขุดหรอก สายชาวบ้านทะเลทรายยิ่งแห้งแล้งอยู่ เอ่อข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรอ๋อประตูไม่มีอะไร นี่เตียงนอนสีเขียว อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมได้เอาอะไรมาเนี่ยนะดูดิ เอามาแค่นี้ ไม้ก็ไม่ได้เอามา เอ่อ นี่ไง มีถุงอันนี้อยู่ เราแค่กระบองเพชรก็พอแล้วก็ บ้านสำรวจไปยังทุกคน อุ้ยนี่ไงที่นอน สีเขียวเข้ม ส่วนมากหมู่บ้านนี้จะเป็นที่ที่นอนสี เขียวนะครับ ก็ ผมไม่อยากจะเซฟตรงนี้เลยทุกคน ผมไม่อยากนอนอ่ะเดี๋ยว ต้องรอสักครู่นะครับ ตอนเช้านะระหว่างเช้านี้เราก็วิ่งสำรวจหมู่บ้านไปก่อน นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไร อุ้ยนี่อะไรสีเขียวอุ้ย เอามาก่อนเลยนะครับ อ่า บ้านนี้ดูไปยัง มีสมุดไม่เอาเราใช้อ้อยคาบอยู่นู่นเราก็มี มีอะไรไหมเนี่ย อุ้ยที่นอนสีฟ้า เอ้ยผมไปเซฟทำไมอ่ะ ผมไปไหนก็เซฟมานอนเลยเช้าโอเค โอ้ผมไปกดเซฟแล้วผมไปกดนอนนะทีนี้ล่ะ แล้วผมจะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไร มาครับ เดี๋ยวเราต้อง เราไปตัวไปตัวนี้ก่อน ไปหนึ่งนะครับ เราต้องไปหาอีก อีกตัวนึงอยู่ฝั่งทางนู้นใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ไง เดี๋ยวผมต้องไปตัด เอาไปตัดไม้ก่อน เราสักครู่ไว้ทำรั้วนะครับ เผื่อตอนคืนเราจะได้นอนเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่เกิดอยู่บนกระบองเพชร นี่มันคืออะไรอ่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ครับทุกคน ไม่เคยเห็น หญ้า หญ้ายังเป็นสีเนี่ย โอ้โห โคตรเท่อะ หญ้าสีแบบแห้งๆอ่ะ เท่จ้าแต่เท่จ้าทะเลทรายนี้มันเหมือนจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทองเยอะใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่เคยเล่น Minecraft มา เราไม่ได้มาหาทองแล้วนะครับ อุ้ย นี่เลวิน นี่โคตรเซียน เฮ้ย อูฐมันนอน เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ อูฐนอนได้ เฮ้ย เจ๋ง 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 มา มานี่มา อ่า อ่ะ วิ่งมา ตามมา มันเดินช้าจังอะทุกคน แต่เหมือนผมจะไปดูมานะว่า ว่า มอนสเตอร์ที่แบบ ที่ตีระยะใกล้ๆนะครับ มัน มันจะตีอูฐไม่ถึงนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ เหมือนแบบมันต้องทำให้เชือกตึงๆมั้งครับ เหมือนอูฐถึงจะเดินมา แต่ถ้าเชือกแบบหย่อนๆ อูฐมันจะไม่เดินมานะครับ ป่ะ สองตัวพอละ เดี๋ยวเราจะกลับไปฝั่งทางนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงไป เพราะฝั่งทางเรามาจากฝั่งทางโน้น ครับ แล้วก็ต้องเปิดแมปให้มันกว้างๆนะครับ นี่ไหมครับ อูฐสองตัววิ่งตามมา โคตรเท่ โคตรเท่ ฮึบ อ่ะ เฮ้ย สวยหน่อยผม เฮ้ย เอ้ยอย่าตกลงมาตายนะ เออ ลงมาลงมา ลงมาลงมา โอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคมา มาครับ เราก็จะค่อยไปนะครับ หุ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมมาสำรวจนี้ก่อน เผื่อมีอานนะครับถ้ามีอานนี่แบบ ถือว่าแบบโคตรโชคดีนะครับเราจะได้ไปไวๆ นะครับ แล้วผมจะไม่วิ่งนะผมจะค่อยๆเดินไป ช้าๆนะครับ อ่า นี่ไอ้กล่อง เอาเราเอาทองไป รองเท้าอะไรดีมั้ยเนี่ย รองเท้าไม่ค่อยดีอ่ะ เราไม่เอา ครับเราได้ของดีๆมาตามมา ฝั่งทางโน้นจะมีอะไรไหม อุ้ย อะไรนะครับทุกคน อุ้ยพีระมิดพีระมิด โอ้พีระมิดอุ้ยอุ้ย อี พี นี้ถือว่าคุ้มนะครับ เจอปีเอ่อไม่ใช่พีระมิดพีระพีระมิดพีระมิด มันเรียกว่ายังไง พีระมิด นะน่าถูกละพีระมิด นะครับ เราเจอพีระมิดนะครับไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับอ่าถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับ มานี่ นะครับ เราจะลองเข้าไปสำรวจเมื่อมันจะมี ที เอ็น ที นะครับแต่ผมจะลงไปตรงกลางนั่นแน่ ตรงกลางก็บ้าแล้ว ตรง ลงไปตรงกลางนี่แบบจบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตครับเป็นอ่า เดี๋ยวก่อน เป็นรั้วก่อนนะครับ เราทำเป็นถุงอุ้ย เก็บไว้ถุงถุงเก็บไว้ในถุงฮ่า โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง โอเคเรารั้วมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็มัดไว้โอเค แค่นี้ละ อูฐก็ไปไหนไม่ได้แล้ว เราเก็บไว้ เราเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ เราจะลงไปสำรวจดู เราลงแบบนี้แหละ เราขุดออกก่อน นี่ครับเทียนที่เราเอาเทียนที่ ที่ที่จะบอกนะไม่แค่เก้าอัน อ่ะได้มีแปดแล้วนะ อีกอันหนึ่งอ่ะ อยู่นี่ไง โอเค ของเนี่ยเราไม่เอาแล้วก็โยนทิ้งออกไป นี่เราเราเหลือบอกไว้ต่อขึ้น กล่องแรก อุ้ย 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 กล่องแรกนี่โคตรคุ้มอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่คืออะไรทุกคน ไม่รู้อะไร อะไรก็ไม่รู้ ผมเก็บไปก่อนแล้วกัน แอปเปิลทอง มา กล่องสอง อุ้ย enchant โอ้ โคตรขี้กาก enchant เนี่ย กากจัดอ่ะ อันนี้ก็เหล็ก เอาเหล็กมาก่อน แอปเปิลทอง สมุด โอ้ย ค่อนข้างที่จะดีอยู่ นะครับ แต่ก็ผมไม่ได้ใช้หรอก ไม่มีแต่กระดูกวะเนี่ย มันคิดว่าผมเป็นหมาหรือไงครับเนี่ย เอากระดูกมาเต็มกล่องเลย โอเค หมดแล้วล่ะ ปึ๊บ ไปครับ ต่อขึ้น ไปแล้วต่อขึ้นข้างบนอีก เราไม่โง่ต่อขึ้นนะครับ เราจะขุดออก นี่ไง อูฐเราอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคน อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นครับ อูฐอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยว โอ้ ตกใจหมดอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เราเหลือบอกไว้มั่ง เหลือบอกไว้มั่งนะครับผม โอเค เอ่อ มัดไว้ แล้วก็มัดไว้นะครับ เวลาจะมุ่งหน้าไปทางนู้นเลยนะครับผม คาดว่าตอนที่เรามานะครับ เราก็เจออุปสรรคมากมาย อุ้ย ลูกอูฐ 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 อ้าว เจอลูกอูฐเฉยครับทุกคน โอ้ยโอ้ย มาตามมาตามมา โอ้ย พ่อแม่ ลูก ฮะ ไม่ได้บอกนะนั่นหมู่บ้านใช่ไหม พีระมิด อุ้ย เจอพีระมิดอีกแล้วทุกคน อุ้ย อูฐ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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  อูฐมันเกิดต่อหน้าต่อตาเลยนี่หว่าทุกคน แต่ตอนแรกที่ผมมองมามันไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแค่นี้แหละ เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตัวที่ที่สี่นี่ไม่น่าจะไหวนะครับ แต่ผมอยากได้แบบ อยากได้อานอ่ะ มันจะพอจะมีอานให้ผมไหม ผมขี้เกียจเดิน โอ้ หวังว่าพีระมิด พีระมิดนี้จะมีอานนะครับ จะค่ำแล้วด้วย ว่าเราพัก พักตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าน่าจะมี creeper หรือ monster ต้องเกิดสัก สัก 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 สักนิดนึงอ่ะ เอ้ย ลงไปค่อยๆเจอ ที เอ็น ที โถ โถ creeper โดดลงมาไม่เอาเด้อทุกคน ไม่ไหวนะ creeper โดดลงมา อุ้ย อาน หรืออานอะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ย อานก็เท่ไม่เคยเห็น อุ้ย ของก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ มีแต่อานอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่อานดิ ชุดเกราะ แล้วก็อันนี้เป็น power เหรอ นี่เป็นทอง โอเค ใส่ไว้ กล่องนี้เปิดไปแล้ว แวบขึ้นไปต่อ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดนะครับผม อาจจะ เดี๋ยวขอพัก พักแรมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะลุยต่อดีทุกคน เราจะตุลุยออกจากแดนทะเลทรายใช่ไหม หรือเราจะรอให้เช้าดีครับ เอาไงดีทุกคน เออ ผมว่า เราต้องมีธนูครับ แอปเปิลทองเอามาไว้ บล็อกจำเป็นไฟออกไป บล็อกเอาไว้ตอนนี้ แล้วก็แอปเปิลทองมาไว้ โอเคครับ โอ้ย กดเข้าแล้วเนี่ย เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคนแบบ ผมจะกดกากบาทตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย กดกากบาทปุ๊บ มันชอบไปโดนไอ้อักษร คำถามเนี่ย อัศเจรี ไม่ใช่ดิ เครื่องหมายคำถามไม่รู้ว่าชื่ออะไร ครับ มันชอบไปโดน แล้วมันก็เลยขึ้นหน้า หน้านั้นที่ทุกคนเห็นนะครับ เอ่อ ถ้ามอนเตอร์ไม่เกิด ช่างมันเถอะ เราลุย ลุยต่อ นะครับ ครับหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามีอะไรแต่ผมก็ เอ่อ ตัดไปตอนที่ มี ถ้าเจออะไรระหว่างทางครับ แต่ผมตัดมาให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับผม ถ้าไม่มีอะไรผมก็น่าจะตัดไปตอนที่ถึงบ้านเลยนะครับ เพราะเดี๋ยว กว่าผมจะเดินไปถึงเนี่ยว่าคลิปมันน่าจะยาว นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดเอ่อ ตัดไปตอนที่ ที่ถึงบ้านเลยนะครับผม เอาละ วาบ วาบ อ้าว ไม่ไป เอาเดี๋ยวต่อบล็อกก่อน อ่า ไอ้อูฐตัวนี้ฉลาดนะครับ ถ้าเดินข้างบนอีกสองตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ ก็ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆ ระหว่างทางถ้ามีอะไรให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมก็ อ่า อ่า อาจเราตัดไปตอนที่มีอะไรให้ดู หรือไม่ก็ถ้าไม่มีอะไรให้ดูระหว่างทางก็ ตัดไปถึงตอนอยู่บ้านเลยนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อ่า มาถึงบ้านแล้วนะครับ ตรงนั้นก็เป็นบ้านเรา หมู่บ้านเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชาวบ้านที่เราใช้คนชาวบ้านมาทำเหล็กนะครับ ก็ ก็อีกนิดเดียวก็จะเดินถึง บ้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ที่ทำฟาร์มอูฐนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ แต่ที่ผมเดินมาผมสังเกตอูฐนะครับ ถ้าเชือกมันไม่ตึงนะครับ เนี่ย ถ้าเชือกมันไม่ตึงคืออูฐมันไม่เดินมานะครับ เราก็ใช้เวลาเดินมานะครับ ก็ประมาณ เอ่อ เก้าวัน ครับ วันนี้เป็นวันที่เก้าใน ใน Minecraft นะครับ เวลาวันใน Minecraft ครับ อันนี้ก็เป็น หมู่บ้านที่เราใช้ทำใน อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปมัดไว้ตรงไหนดี โกเลมก็เยอะเหลือเกินนะครับ อ่า อืม ผมคิดก่อน เอ่อ มัดไปตรงนี้แหละ อ่ะ ได้ละ แต่ตรงนี้เราไม่รู้จะทำอะไร โอเคครับ โอ้ รู้ละ อี พี หน้านะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น ฟาร์มอูฐ อาจจะมาทำฟาร์มอูฐให้ดูนะครับ เนี่ย เพราะว่าผมเคลียร์พื้นที่ ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นฟาร์มอะไรดีนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นฟาร์มอูฐนะครับผม เดี๋ยว ฟาร์มกระบองเพชรเหรอ อ่า หลังจาก ทำฟาร์มอูฐเสร็จ นะครับ ก็อาจจะทำฟาร์มกระบองเพชร แต่ต้องหาฟาร์มกระบองเพชร ฟาร์มกระบองเพชรอาจจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่ตอนแรกเนี่ย ผมจะเอาฟาร์มเนี่ย เอ็น พี ซี เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ขยับขึ้นมาอีก แต่คิดไปคิดมา ขี้เกียจเคลียร์พื้นที่ดินครับ มันไม่เทียบ มันไม่ เอ่อ มันไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยเอาไว้ตรง ตรงนี้ข้างล่างดีกว่านะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็น อ่า ฟาร์ม กระบองเพชร นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นฟาร์มอูฐใหญ่ๆเหมือนฟาร์มแพนด้าตรงนู้นเลยนะครับ ส่วนนกแก้วที่เอามาจากแพนด้าเนี่ย อ่า เลี้ยงพร้อมกับแพนด้าเนี่ย ก็ ผมคิดว่าน่าจะ เอาไว้แถวนี้แหละครับ เพราะว่ามันเราไม่ มันผสมพันธุ์ไม่ได้อะ มันขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับ เราไม่รู้ว่าจะสร้างกรงไว้ตรงไหนดี นะครับ เดี๋ยว ถ้าอาจเป็นไปได้อาจจะสร้างกรงนกแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องคิด คิดอีกทีนะครับ แต่เราผสมพันธุ์อูฐก่อนนะครับ นี่เป็นไง นี่ดูดูดูทุกคนดู ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ไงออกมาแล้ว อุ้ย โคตรน่ารักอะทุกคนดูดิ โคตรเท่ เท่ระเบิดด้วย โอ้ย มัด มัดไว้ก่อน อ่า เอา เอาหลุด หลุด หลุดออกหมดเลยทุกคน ไม่เป็นไร อูฐมันเดินช้าอยู่ นะครับ นี่ไง ตัวน้อยช่างมันนะครับ เราไม่ต้องมัดปล่อยตัวน้อยเดินอิสระ มันไม่น่าจะไปไหนอยู่แล้วนะครับ ก็
ฝากติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เจอกันใหม่ครับผม